คุณรู้หรือไม่มีคนโดนเกรียน ไอ ดี เกมมากกว่า หนึ่งร้อย คนต่อวัน ปัญหานี้จะหมดไป ถ้าคุณเข้าไปกลางกับแอดมิวแห่งกลุ่ม One Piece Bounty Rush Thailand กลางปลอดภัยถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ากลางถูกแสนถูก แอดมินจะเข้าไปเปลี่ยน password ก่อนส่งมอบทุกครั้งป้องกันการโดนเกรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และแน่นอนมี ไอ ดี ดองเพชรจำหน่ายด้วย ถ้าคุณมาจากช่อง Artornative สามารถลดไปเลยถึง ห้าสิบ บาท ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลยฮะ
คลิปนี้เราอยู่กับน้องชูก้าเนี่ยนะครับผมตัวละครสายโล่ที่มีสถานะนะครับผมเป็นของเล่นนั่นเองนะเออถือว่าน้องน่ารักสุดๆเลยทีเดียวนี่กินเบอร์รี่นะครับเขาเรียกอะไรไม่รู้เบอร์รี่ป่าวะจำไม่ได้นะครับผมสำหรับไอดีนี้น้องชายที่น่ารักสนับสนุนเข้ามาเป็น boost สามเลยทีเดียวนะเออสี่สิบสี่นะครับผมนี่เกือบ boost ตันแล้วนะโอ้โหเรียกว่าตั้งใจปั้นสุดๆนะมากับเหรียญในเรื่องของเซตร้อยสูตรแล้วก็มีไคโดนะครับย่น cooldown skill หนึ่งนั่นเองนะครับผมเพราะอะไร skill หนึ่งนะครับผมเป็นเรื่องของตุ๊กตาแบ่งจำนวนก็คือ skill นี้ก็จะเป็นการที่ปล่อยตุ๊กตาออกไปนะครับผมแล้วก็จะเกิดผลซัดปิวนะเมื่อเราเกิดผลซัดปิวแล้วเนี่ยเราจะย่น cooldown skill ด้วยนะครับผมและก็จะสามารถเด้งเลือดได้จะทำให้เขาตายยากนะครับแต่เงื่อนไขก็คือต้องมี knockback เท่านั้นเองต้อง knockback ศัตรูได้ทีนี้ความเล่นยากของเขาเนี่ยหมายความว่า knockback ของเขาเนี่ยมันแค่ skill หนึ่งไงประเด็นนะครับผมและแน่นอนครับ skill สองก็จะเป็นเรื่องของเคาน์เตอร์นะทำให้ศัตรูติดฐานะด้วยแล้วก็จะย่น cooldown ด้วยนั่นเองนะครับหลักๆก็คือตัวละครนี้ก็ถึกนะอืมแต่พลังชีวิตต้องเยอะนะครับผมเพราะว่ามัน ลดความลดความเสียหายนะครับผมแต่อาจจะไม่ใช่ตัวที่ถึกขนาดนั้นนะแต่ว่ามันเล่นเกี่ยวกับการเด้งเลือดนั่นเองนะครับผมอาจจะต้องมี skill หนึ่งดังนั้นผมก็ใส่เหรียญ skill หนึ่งจัดไปเลยครับอย่างรุนแรงนะเดี๋ยวเล่นให้ดูครับครับสำหรับตัวนี้ครับไปดูปาร์ตี้กันนะสำหรับปาร์ตี้นะครับผมร้อยหกสิบสี่นะครับผมเล่นคู่โรบินไอดีแล้วล็อบบี้ <laughs> ทุยนะครับผมพูดติดขัดนะเออแล้วครับผมก็เดี๋ยวไปชมกันเลยดีกว่าสำหรับชูก้าครับ เอาละครับแมตช์แรกครับยูชูก้านะครับผม boost สามเลยนะเลือดสามหมื่นโคตรตึงนะครับผมนะผมฟังดูเขามีสายหมัดอย่างเดียวเลยเขาไม่มีวิ่งเลย <laughs> เดี๋ยวถามจริงแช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 งโซโลโซโลเลยเหรอโอ้โหนี่คุณจะมาแบบว่าไม่ยึดธงเลยว่างั้นเถอะโอเคครับ นี่หลบเข้ามานะครับยืนกลางให้ยืนกลางให้โอเค summon ไป <laughs> ติดฐานะนะครับผมอุ้ย แชงแชงไอโซโลโซโลโดน โดนฐานะว่าดีจ้าโซโล นี่ไง <laughs> เขาเตยดีที่ เติมเกรดได้เลยนะครับผมอย่างนี้แต่มันไม่โดน damage ไงถ้ามันโดน damage นี่ผมฮาเลยนะครับผมนี่ไง <laughs> เด้งเลือดออกมาผมว่าโซโลไม่เปลี่ยนสีสู้ผมยากนะอืมหลบปึ๊บ อะไรอะทำไมอะ เดินไปเดินมาโอ้เดินไปเดินมานั่นแหละนะครับถึกนะครับผมเห็นไหม ถึกนะสำหรับน้องชูก้านะครับผมโอเคโอ้ไคโดผมแตกแล้วนะนี่ผมถึกกว่าไคโดอีกนะครับผม โอเคอุ้ยแชงสองตัวนี่ไงโอ้ไม่ได้โดนโดนไปตัวนึงครับผมเมื่อกี้กดเคาน์เตอร์นะอืม โอเคแชงอย่าลมลันใส่ไม่นะนี่ยิงหน้าไปยิงหน้าไปยิง <laughs> มันไม่ดูดิครับเขาเป็นหมัดหมดเลยนะโอเคโอ้โหเป็นหมัดหมดเลยเขายึดธงไม่ได้นะ ไปทำไรทำไรฮะทำไรอุ้ยลมลันเบาจังเราบัฟเดฟมานะครับผมโอเค <laughs> เมาโกบินยัดหน้าไปเฮ้ยชนะห้าธงเลยเหรอ โอ้โหจบไปนะครับผมเกือบกันไม่ทัน <laughs> แมตช์แรกนะครับผมนี่คือน้องชูกาเกียนมากนะครับผมบูทสามถึกมากนะไปชมแมตช์ที่สองกันครับ เอาละครับแมตช์ที่สองกันนะครับผมอยู่กับน้องชูก้าน่ารักนั่นเองนะคะมาแล้วค่ะเดี๋ยวเราขอธงแรกนะคะคุณแม่คุณแม่ขอธงแรกคุณแม่ไปธงสองโอ้โหไม่เป็นไรก็ได้นะครับผมคาถาอัญเชิญทมินนี่เรียกอัญเชิญมานะครับผม ไม่เป็นไรครับได้มาธงกลางไม่ได้ช่างแม่งนะครับผมเดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวบิ๊กมัมก็ยึดเองฮะโอเคตัวละครนี้นะครับผมไม่อาจจะไม่ใช่ตัวที่ถึกนะครับผมแต่ว่ามันเน้นเล่นกับฐานะนั่นเองนะครับผมนะต้องเข้าใจคอนเซ็ปต์มันนะครับทำตัวติดฐานะเขาก็จะแบบว่า เราสามารถเติมเกจหรือยึดธงได้นั่นเองนะครับโอเคมีดอทมินแล้วก็เขาเต๋อไม่ได้ <laughs> เรียบร้อยวายกลายเป็นอย่างนั้นราชานรกเหรอเนี่ยนี่คือนี่คือตุ๊กตาเหรอครับผม <laughs> เป็นของเล่นนะครับผมเขาเสพเป็นของเล่นนะไปไหนจ๊ะอืมไปไหนนี่คาถาเชิญทมินโอไม่ได้ครับผมไม่โดนแน่เลยเลี้ยว <laughs> มันไม่เลี้ยว น่าจะบังคับได้นะถ้าบังคับได้แม่งโกงเลยนะจริงอืมกับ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 ธงก่อนกับธงก่อนใจเย็นโอ้โหไม่งั้นห้าธงนะเนี่ยโอ้โหเล่นชูก้านี่ห้าธงตลอดเลยนะจ๊ะอืมสวัสดีค่ะ ทำอะไรจ๊ะยิงหน้าพอดีเคาน์เตอร์ไม่ทันนะครับผมไม่ได้วะ <laughs> หรือว่าเขาจะตีมานะอือเห็นไหมเขาไม่ใช่ตัวที่ถึกเท่าไหร่นะครับผม อืมโอเค แต่ว่าได้อยู่เขาอ้าวอะไรด้านนี่ไงแรกพอดีคาถาเชิญ <laughs> ลุงเลลุงเลทำอะไรอ่ะทำอะไรกับผมลุงเลทำอะไรกับหนูคะนี่ยิงดอกสามพันลุงเลนี่หูดอกสามพันติดบูทตายครับผม <laughs> ปล่อยของเล่นตาย โคตรเกรียนโอเคเราไปยึดธงนู้นกันนะครับผมนะสายโล่วิ่งยึดธงได้นะอืมตัวนี้เล่นนอกธงได้ไหมก็พอได้ถ้ามีเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็ปล่อย skill เกรียนอยู่ฮะอืมรีบยึดก่อนมีคนเดินมาใครนะ อืมอย่าเลยหลบ <laughs> โอเคเคาน์เตอร์ไปดิเคาน์เตอร์ไปดิโอ้โหตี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 เร็วตีเร็วตีเร็วนะจ๊ะนี่ไงเคาน์เตอร์แรปเรียบร้อยคือเราก็ยึดได้นะครับผม ส่วนหน้าส่วนหน้าลุงเลเมื่อกี้ใช่ไหมโอ้ติดพุทธเหรอจ๊ะถอยก่อนนะคะอืมโอ้โหแรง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 นั่นก็นี่คาถาอัญเชิญคือล่วงลงไปซะขอหลบก่อนนะครับผมเพราะว่ามันติดบูทนะมันสู้ไม่ได้นะเราสู้เขาไม่ได้นะครับผม ทำไรยิงจิ้วจิ้วอืมเคาน์เตอร์เหรอจ๊ะเออหลบเออโดนนะครับผมผมหลบพลาดไปนิดนึง โอเคสวัสดีจ้าแชงเฮ้ยโอ้โหดอยหลบได้ได้ไงวะนี่เคาน์เตอร์ <laughs> เออสวัสดีค่ะโอ้ย มาไม่ทันว่ะตายเลยครับผมแหมเกิดไปลูฟี่นะมาซ้ำเขามาซ้ำผมไงอืมโอเคขออนุญาตเล่นโรบินนะครับผมสำหรับใครอยากดูคลิปโรบินก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะจ๊ะค่อนข้างตึกนะครับผมรับมือได้หมดอ่ะจริงๆเอ้ยจะแพ้ปะเนี่ยอย่าทำไรทำไรเฮ้ยไม่ไงเชนเฟอร์ไปทีหนึ่งแล้วก็กางแขน <laughs> คือโอ้โหต่อยสบายเลยฮะต่อยไม่เข้าเลยฮะสบายไปไหนอะลูฟี่อ๋ออย่างนั้นเหรออุ้ยโดน knockback ว่ะโดน knockback ใจเย็นใจเย็นเฮ้อโดน knockback แล้วยังไม่ออกธงเออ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 อะไรเนี่ยโอ้จะเอาตายวะเนี่ยโอ้โหจะเอาตายเลยนะครับผมโอเคจบไปอะเรียบร้อยไม่ตายจ้ะไปพบแมตช์สุดท้ายกันนะครับผมนี่คือความเกรียนของน้องชูก้าครับ ครับตาสุดท้ายนะครับผมอยู่น้องชูก้าบูธสามนะครับหวังว่าคุณจะชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมนะสายโล่แดงหนึ่งตัวที่เล่นกับสถานะนะครับผมถ้าใส่ใส่แท็กเจ็ดเทพผมว่าน่าจะอยู่ในฐานะนั้นนานอยู่นะครับผมแต่ว่าเออฐานะของเขาเนี่ยมันมันผมมองว่ามันไม่ได้ส่งผลประโยชน์อะไรมากนะครับพลิกเกมยากไปหน่อยนะครับผมไอ้ช่วงท้ายเกมที่ว่าเราไปแช่ฐานะเขาได้ก็โอเคนะอืมโอ้โหโดนแชงแทงนะครับผมตายแล้วเห็นเขาเรียกว่าอะไรนะเห็นแววตานี่แหละเห็นแววแล้วว่ามันจะไม่รอดนะครับผมดูทรงโอ้ทรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อยนะครับผมนะมาแล้วเดี๋ยวเข้ากลางก่อนนะจ๊ะขอไม่ประทะกับแชงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเสีย max เอช พี นะอืมโอ้โหไม่ไม่เจอแชงก็เจอลองกับเจอกับตันเรือเขานะครับผมเคาน์เตอร์อ้าวเคาน์เตอร์เราช้ากว่านะครับผมเอ้ยเราเราเราเร็วกว่านะครับเขา เอ่อโค่ยโค่ยได้ดีกว่าโอเคได้เล่นเงี้ยคาถาเชิญนี่ไงเรียบร้อยไปดิ <laughs> โอ้โหทีเดียวตายเลยโรเจอร์โดนไหลฮิตนะครับผมเมื่อกี้ก็โดนไหลฮิตอยู่อืมโอเคแชงคาแชงคาแชงคาแชง ไคโดไหวปะเนี่ยมีคิงนะผมมีคิงตัดฮาคิได้อยู่นะอืมยิงจิ้ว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 เฮือเฮือโอ้บิ๊กมัมไม่มี damage นะ <laughs> บิ๊กมัมดึงอะไรใครดึงยิงไปจิ้วจิ้วต้องอยู่ในธงนะครับผมได้ถึกไม่ไงเอาไม่โดนปะโถเอ้ยแหมคาถาเชิญว่าวนะครับผม โอเคสวยลูฟีดดีมากต่อยข้ามันเออโอ้แชงมานะครับโดนโถมโดนโถมโดนโถม นี่เคาน์เตอร์ไปดิโอ้โหไม่ได้ว่ะเคาน์เตอร์ไม่โดนนะครับผมไปไงยัดหน้าไปคาถาเชิญอุ้ยแชงมาแชงมาต้องระวังครับต้องระวังแชง นี่จิ้วจิ้วโอ้โหดอกสามพันดอกสามพัน โอ้เบาเบาแชงเบานะครับผมแต่แชงมัน buff แต่งมานะครับถ้ามันถ้ามันติดบูเราเจ็บนะครับ อืมอะไรไปรอฉันรอแกใช้ skill นี่แหละโอ้โหจะตายแล้วนะครับผม <laughs> ไม่ไหวว่ะไม่ไหวว่ะทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับเคาน์เตอร์ไปทีหนึ่งไม่ไงโดนไปดีน้องเออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยค่ะไม่ไหวแล้วค่ะ จะตายแล้วค่ะ <laughs> โอ้มันมาถึงนี่เลยนี่โดนไปแฉงเด้งเลือดโอ้เด้งเลือดน้อยนะครับผมห้าธงไปนี่ครับผมสายโล่มาสายโล่พลิกเกมได้โว้ยโอ้โหบิ๊กมัมเป็นไรมากปะเนี่ยเออเรียบร้อยครับผม เออ โอเคเกิดมาจ้า <laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับเมื่อกี้โอเคเข้าใหม่เข้าใหม่ไปเร็วไปเร็วตรงกลางจะแพ้ไหมเนี่ยอย่าแพ้เขานะอืมสู้ยากนะครับผมสู้ยากเพราะว่าฝั่งนู้นมัน burst damage เพียบเลยอะอ้าว skill ผิดนะครับผมโหไม่งั้นผมกด skill หนึ่งนะไม่เป็นไรช่างมันนะโอเค skill ผิดก็ช่างมันโอเคยัดหน้าไปเลยโอ้โหเรียบร้อยครับอุตาแตกครับผม โอเคดึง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 ธงดึงธงดึงธงโอ้ยขอเออแจงขออีกธงได้ไหม <laughs> เพื่อนดึงธงหน่อยไหวปะเนี่ยโอเคสวยครับผมได้ได้ได้ตรงนี้ได้ได้มาดึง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 โซโลโซโลโซโลเข้าโซโลเข้าดึง โอ้เรียบร้อยก็ชนะไปครับผม เกือบแพ้เรียบร้อยเก็บโซโลไปอีกหนึ่ง <laughs> โอเคครับพบใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีครับ